สวัสดีพี่น้องปองไปสุขูสุคนครับ ลุงป้าเอาอา มากินข้าวแลงกับบ่าวอ้อม ผัดผักบุ้ง มื้อนี้กิน ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวย เพิ่นว่า มาพี่น้อง ช้อนส้อมก็บ่มีซะแล้วล่ะ มีแต่คั้นสด เอา ใส่เบิ่งจักบาทฝีมือเจ้าของ ผัดเอง แซ่บคือเก่าพี่น้อง บ่ได้บ่ได้ แนวนี้ช้อนส้อมต้องเข้าแล้ว ผัดใส่ไข่ แซ่บคือกัน ธรรมดาเพิ่นผัดใส่หมูใส่หมูสับเนาะ ผมใส่ไข่ แซ่บคือกัน อูมามิโลดนะ เอฟ ซี ข่อยได้หยังกินแลงน้อ แกงเห็ดเผาะบ่ เห็ดเผาะอันระบาดแรง ให้ไปหาแต่เห็ดเผาะ แต่ว่าผู้ใดได้กินก็แซ่บเด้อล่ะ ท่านได้หมายปี อืม เจริญอาหารคัก กินหยังก็แซ่บ อืม ตอนมาพริก ใส่คำใหญ่ๆ อืม เอาเอาตอนพริกออกก่อน กินบ่ได้เอาพริก พริกแห้งกินยาก รสดี นัว แซ่บทุกคำ แต่ว่ามันบ่มีช้อนส้อม สุด อาหารแลง แล้วแรงเลย <coughs> น้ำนัวมันใส่จักหน่อย อืม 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 เสียดายมัน น้อยเดียว เทเลย อืม เป็นจานเข่าบัด บ่แม่นให้หมาให้คน อืม อืม เหงื่อแตกแล้วพี่น้องเลย อืม เหงื่อกับพวกเหงื่อบัดนี้ อืม พออยู่ พี่น้องปอมไปเอ๋ย อิ่มแล้วผมบัดนี้ เขาแรง เหมือนเสาจังว่ากันไหม ไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับฝาก ติดตามบ่าวอ้อมมันคาเซ่นะครับ กด ซับสไครบ์ กด ถูกใจกดแชร์นะ กดคอมเมนต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้นะ สวัสดีครับ